สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มขอแจ้งเตือน spoil ก่อนเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาของหนังและภาพยนตร์ซีรีส์ของ Marvel นะครับสำหรับใครที่ยังดูไม่ถึงปัจจุบันให้กดข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผม PonPun นะครับ กับเกม Minecraft ISMP นะครับ จะเห็นว่าพื้นที่เราแปลกไปใช่ไหมครับ ใช่ครับนี่ไม่ใช่บ้านผมนี่คือบ้านของ Arenaiz6 ครับผม ไอ้เจ้าเนี่ยมันไปรู้มากมาจากไหนไม่รู้ว่าเราจะสร้างเยติมาบุกบ้านมันนะครับ
จากนั้นผมก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะเป็นคลิปที่น่าสนใจมาก
เอ้ยกาย
ว่าไง
บ้านไอ้ฟุกอ่ะมันชอบสร้างหุ่นยนต์ใช่ปะ
ใช่
เราสร้างไคจูไปสู้มันเลยมั้ยเราจะสร้างเยติ ทับบ้านมัน
เยติกลางทะเลเลยเหรอ
ใช่
กลางทะเลเลยนะ
ใช่
เลยเหรอพี่
โอเคทุกคน เดี๋ยวอีกไม่นานจะมีเยติมายืนในบ้านเรานะ เพราะฉะ
อ๋อ คลิปนี้นี่เอง งั้นเราเลยเปลี่ยนแผนนะครับ เราจะไปสร้างอย่างอื่น เพื่อมา กำจัดเจ้านี่กัน แต่ว่าถ้ากำจัดแล้วเนี่ยผมว่า monster ผมไม่น่าสู้ไหว ผมว่าผมต้องไปสร้างที่อื่น แต่ก่อนที่ ผมจะไปสร้างอย่างอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ เพื่อให้คนติดตามครบ หนึ่งแสน คนนะครับ แล้วก็ มาดูกันว่าเราสร้างอะไรกันแล้วบ้างในอาทิตย์นี้ไปดูกัน จากคำเตือนต้นคลิปนะครับ ว่าเราจะมีการ spoil เนื้อหาของ Marvel นะครับ หรือ เอ็ม ซี ยู นะครับ โดยที่ สิ่งที่ผมสร้างก็คือ Khonshu นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์ Moon Knight แนะนำว่าให้ไปดูคลิปให้จบ ให้ดูซีรีส์นี้ให้จบก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมานั่งดูคลิปผมต่อ ก็คือจริงๆก็ไม่ spoil มากแหละ ก็คือ Moon Knight นะครับ สิ่งที่ผมจะสร้างก็คือตัว Khonshu นะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่า Khonshu คือตัวไหน เดี๋ยวผมจะแปะรูป insert ไว้ให้นะครับ ก็คือเป็นรูปแบบเป็นหัวนก กระดูกนกนะฮะ เออ กระโหลกนก เออ นั่นแหละแล้วโดยที่ Khonshu นะครับ มันสามารถสร้างง่ายๆ โดยที่รูปทรงไม่เยอะและทุกคนเข้าใจง่ายนะครับ โดยที่คอน เออแล้วก็ Khonshu นะครับ เป็นเทพที่ปกป้องยามราตรีนะครับ กับเทพแห่งดวงจันทร์นะครับ ผมก็เลยคิดว่า อืม ช่วงนี้ติดซีรีส์แหละ ก็เออสร้างเลยแล้วกัน Khonshu ง่ายดี แล้วก็บวกกับที่แบบว่า เออ ผมชอบทะเลทรายอยู่แล้วด้วย อะไรเงี้ย ผมชอบซีรีส์นี้แหละ เออ ผมก็เลยสร้าง มันไม่ต้องแถอะไรหรอก คือชอบอะ เออ ชอบ ชอบซีรีส์นี้แหละ เลยสร้าง ปุ๊บ แล้วก็พอสร้าง Khonshu ในสเกลขนาดนี้มานะครับ ก็ต้อง สร้างตัวพีระมิดด้วย ตัวพีระมิดของ Khonshu จะไม่ได้เป็นสามเหลี่ยม เอ้ย ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีตัวแหลมๆข้างบนนะ ตัวพีระมิดของ Khonshu นั้นก็จะ มีพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ถ้าใครคิดภาพไม่ออกเดี๋ยวผมแปะรูป insert ไว้ให้ โอเคนะ ตามนี้เลย แต่ว่าไม่ได้สร้าง อี พี นี้นะ จะสร้าง อี พี ต่อๆไป คือแบบกำลังจะบินพามาดู Khonshu ไฟไหม้ป่า ไหม้ได้ไงก่อน ไหม้ได้ไงวะ ผมว่าเซิร์ฟนี้มันแปลกขึ้นทุกวันนะเนี่ย ไฟมันไหม้ แต่ไม่มีบ่อลาวานะ สม สมที่เป็นเซิร์ฟนี้ดี นั่นไงครับ รูปปั้นคอนชูของเรา ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เขียนสเกลแบบว่าวัดขนาดสเกลว่าจะทำ รูปปั้นของคอนชูเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ก็ใช้เวลาสร้างแป๊บเดียวนะครับ คอนชูใช้เวลาสร้างแป๊บเดียวประมาณ ยี่สิบกว่านาที ไม่ไม่ไม่เกิน มั้งมั้งไม่รู้ ไม่นานครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้น่าจะนาน ก็รอดูใน live stream เอานะครับ ว่าจะใช้เวลาสร้างเท่าไหร่ แล้วก็หลังจากที่ทุกคนรอคอยครับผม เราจะไปแกล้ง A6 กัน เพราะว่าเราแกล้งที่บ้านไม่ได้ใช่ไหม งั้นเราไปแกล้งอีกที่หนึ่งกัน ไปไปดูกัน ชุบ ปุ๊บโอเค โอเค ก็ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่ เอ่อน้อง Arenaiz6 ชอบมาสร้างอยู่บ่อยๆนะครับ ก็ก็คลิปใหม่ล่าสุดก็เพิ่งอัพตรงนั้นไปใช่ไหม หรือเปล่า มันอัพยังวะ ไม่รู้ ก็เดี๋ยวผมจะแกล้งมัน อุ้ย ผมจะแกล้งมันโดยการสร้างกอริลลากอริ กกกกอริลลานะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้จะตายอีกแล้ว ผมสร้างกอริลลาไว้ตรงนี้นะครับ แล้ว แล้วแล้วแล้วเราเราเรามาเจอกันใหม่นะครับ ตอนผมสร้างสร้างเสร็จแล้วแล้วกันเนาะเนาะเนาะเอ้ย โอเคนะครับ ก็หลังจากไปนอนให้มันเช้าแล้วผมก็กลับมาสร้างสร้างเจ้าคิงคองต่อนะครับ อ่ะผมยังไม่ได้บอกสินะว่าผมสร้างคิงคอง โอเค ก็คิงคองตัวนี้นะครับ ผมได้แรงบันดาลใจมาจาก เอ่อหนังเรื่อง Doctor Strange Multiverse of Madness นะครับ ที่มันมีฉากเจ้าปลาหมึกปีนตึกนะครับ อ่าทำไมพี่ไม่สร้าง เพราะว่า เพราะด้วยความว่าตอนที่นั่งดูดูเจ้า Multiverse ไอ้ Doctor Strange Multiverse of Madness นะครับ ก็ทำให้นึกถึงฉากที่แบบว่าที่มันเป็นฉากที่คองปีนตึกแล้วก็เอา ถือผู้หญิงขึ้นไปด้วยอ่ะมันก็ มันให้อารมณ์เหมือนประมาณนั้นมากเลยครับ แล้วก็ ตอนสร้างนะครับมี skip บาง skip ไปไกลเลยนะ เพราะว่าลืมกดอัด replay ตอนตอนสร้างนะครับ ก็มีหมอหมอบินมาดูช่วงช่วงหนึ่งตอนสร้างนะครับผม นี่ก็สร้างไปเรื่อยๆครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นแค่หลังแหละ เดี๋ยว พาดูอีกทีนึงแล้วกันว่ารายละเอียดสร้างเป็นยังไงเนาะ โอเคนะครับ ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ สร้างเสร็จแล้วก็คือ King Kong นะครับ จริงๆผมผมผมผิดพลาดเองตอนดีไซน์ว่าเออควรลงรายละเอียดเยอะกว่านี้ แต่ เออสร้างได้แค่นี้ก็ผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า น่าจะสุดความสามารถผมแล้วก็เป็นคิงคองปีนตึกนะครับ เพราะว่า สร้างตรงนี้แหละ สร้างตรงนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของพี่ฟุกด้วย แล้วก็ เขาไม่สามารถเอายานมายิงคิงคองเราได้นะครับ นอกจากเขาจะสร้างยานเพิ่มนะ เพราะกันดั้มทำอะไรคิงคองไม่ได้ เพราะกันดั้มยิงไปทางตึก มาบอสนะฮะ ก็โอเคเนี่ย แล้วก็มีคิงคองแล้ว อืม ก็หวังว่าพี่ฟุกเขาจะ จะเห็นนะว่าเราสร้างคิงคองไว้ <laughs> น่าจะเห็นแหละตัวแค่นี้เอง แค่นี้เอง โอเค ก็ อุ๊ย ผมหมีคู่อลิเพิ่งตายไป ตอน ตอนก่อนหน้านี้ก็เพิ่งตายไปแป๊บนึง ไม่มีธนูไม่เป็นไร ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบ ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ให้ไปถึงพี่ฟุกนะครับ ว่าบ้านพี่ฟุกเอ้ยร้านพี่ฟุกโดนแพงนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย